วิธีสละโสดอย่างมาดมั่น ข้อหนึ่ง เปิดใจต้อนรับสิ่งใหม่ๆ การที่คุณนะคะเป็นโสดมานานแสนนาน การที่คุณเนี่ยอยู่บนคานทองนิเวศมานานแสนนาน นั่นมันเป็นเพราะว่าใจของคุณนะคะ ปิดกั้นใจของคุณเนี่ยมีกำแพงขวางกั้นจึงทำให้คุณนะคะ ไม่สามารถจะเจอคนดีๆ คนใหม่ๆเข้ามาได้จึงทำให้คุณเนี่ยเป็นโสดมานานแสนนาน ใจของคุณอาจจะเข็ดขยาดกับความรักครั้งก่อนที่เขาเนี่ยทิ้งคุณไป เขาไม่ดีกับคุณนะคะ ซึ่งคุณก็เลยเอาเอ่อเอ่อคนเนี่ยทั้งโลกมาตัดสินว่าจะต้องเป็นแบบแฟนคนเก่าคุณแน่นอน ไม่จริงนะคะ อย่าทำแบบนั้น เพราะว่าคนในโลกใบนี้มีอีกมากมาย นิสัยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่าเอา คนที่เขาทำร้ายคุณครั้งก่อนมาตัดสินคนทั้งโลกนะคะ เมื่อคุณเนี่ย สามารถที่จะปล่อยความรู้สึกนี้ออกไปได้แล้วนะคะ คุณจะรู้ว่ายังมีคนดีๆอีกมากมายที่เขาพร้อมที่จะเป็นแฟนที่ดีของคุณนั่นเองนะคะ ข้อสองเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ก่อนอื่นนะคะ คุณต้องกลับมาทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวคุณเองว่า คุณเนี่ยอยากจะมีคู่ชีวิตหรือเปล่า คุณเนี่ยอยากอยู่เป็นโสดไหม คุณอยากมีความรักไหม คุณอยากมีแฟนไหม คุณอยากมีสามีภรรยาไหม เมื่อคุณเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของตัวคุณแล้วนะคะ คุณจะรู้ว่าคุณต้องการความรักหรือเปล่านะคะ บางครั้งนะคะ บางทีบางคนเนี่ยอาจจะไปเจอใครอีกคนนึงแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณถูกชะตากับคนคนนี้มากๆเลย คุณรู้สึกว่านิสัยใจคอของคุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ คุณรู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆเลย แต่คุณเนี่ย สต็อป คุณหยุดความรู้สึกนั้นไว้ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยไม่กล้านะคะ ที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของคุณออกไปนะคะ จึงทำให้คุณเนี่ยเป็นโสดดังนั้นแล้ว เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความรู้สึกดีกับคนคนนั้น คุณต้องปล่อยให้มันโฟลว์ให้มันไหลแบบเหมือนธรรมชาติ ปล่อยให้คุณเนี่ยได้รู้สึกว่าคุณเนี่ยต้องการใครสักคน หรือว่ามีความรู้สึกรักใครสักคน และนั่นแหละจะทำให้คุณเนี่ยมีคู่แล้วก็มีแฟนนั่นเองนะคะ ข้อสามมั่นใจในตัวเอง และมองโลกในแง่บวก ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีพอ ดีพร้อม คุณเป็นคนที่สวยพอ คุณเป็นคนที่หล่อพอ คุณเป็นคนที่เก่งพอ คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมพอ และเมื่อคุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าเฮ้ย เดี๋ยวฉันเนี่ยก็เจอคนดีๆ ผู้ชายดีๆ ผู้หญิงดีๆนะ มาจีบฉัน เป็นแฟนฉัน เป็นคู่ชีวิตฉัน แต่ถ้าคุณเนี่ยเฮ้ย รู้สึกว่าฉันคง แก่ คงโสดแบบนี้ไปตลอดกาล คงไม่มีใครหรอกที่จะมาเอาฉันเป็นแฟน ฉันเนี่ยไม่ดีพอ ฉันไม่เก่งพอ เมื่อคุณคิดแบบนั้น คุณก็ได้แบบนั้นนะคะ ดังนั้นจงมองโลกในแง่บวกว่าคุณนี่แหละดีที่สุดแล้ว เมื่อนั้นแหละคุณจะมีคู่อย่างแน่นอน ข้อสี่นะคะ เลือกเฟ้นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะคะ การที่เรามีคู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์นะคะ อย่างเช่นหลายๆคนอาจจะคิดว่าวิฉันเนี่ยอายุมากแล้วใครเถอะเข้ามาเถอะเดี๋ยวฉันเอาหมดแหละ เพราะว่าฉันไม่อยากขึ้นคาน ซึ่งเมื่อคุณเนี่ย รีบร้อนที่จะเลือกคู่เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเลือกคู่ผิดดังนั้นนะคะ คุณต้องรอคอยเลือกเฟ้นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะคะ อย่างเช่นเลือกเอ่อ ผู้ชายที่เข้ากับคุณได้ ผู้ชายที่ซื่อสัตย์กับคุณ ผู้ชายที่รักคุณเอาใจใส่คุณ แล้วก็รักครอบครัวคุณ แล้วก็ดูแลคุณเนี่ยอย่างดีที่สุด เมื่อคุณรอคอยเลือกเฟ้นคู่ที่ดีที่สุดแล้วนะ คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความรักที่แบบว่างดงามมากๆเลยนะคะ ข้อห้าหยุดไล่ตามความรัก หลายๆคนนะคะ ชอบไล่ตามความรักมากนะคะ รู้สึกว่าโหยหาความรักมากมายเลย คุณเคยรู้สึกไหมเมื่อคุณเนี่ยไล่ตามความรักมากๆเนี่ย ความรักนั้นยิ่งวิ่งหนีห่างไกลออกไปจากคุณทุกที ดังนั้นหยุดตามหาความรักนะคะ หยุดวิ่งไล่ล่าความรักให้คุณเนี่ยกลับมารักตัวเองให้มากที่สุด ให้มากเพียงพอมากจนกว่าคุณคิดว่าเอ้ย ฉันก็อยู่ตัวคนเดียวได้นะ ฉันก็มีความสุข ไปกินข้าวคนเดียวได้ ไปช้อปปิ้งคนเดียวได้ ไปเที่ยวคนเดียวได้ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องโหยหาใคร และเมื่อนั้นแหละ เมื่อคุณหยุดตามหาความรักแล้วนะคะ คุณจะพบเจอใครบางคนที่เขาวิ่งไล่ล่า แล้วก็พร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือวิธีนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยสละโสดแล้วก็ สละจากคานทองอย่างมาดมั่น แล้วก็มั่นใจแล้วก็ได้คู่ที่ใช่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะคุณนุชมีโปรแกรมพิเศษนะคะ ที่ใครเนี่ยพร้อมจะปรึกษาปัญหาความรักคุณนุชนะคะ คุณนุชมีโปรแกรมปรึกษา แบบหนึ่งเดือนนะคะ แบบสามเดือน แล้วก็แบบหกเดือนนะคะ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่แบบว่า private coaching นะคะ ผ่านทางวิดีโอคอลนะคะ แล้วก็ ดูแลนะคะ ภายในหนึ่งเดือนด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์แอดมาที่ แอทครูนุชดี้นะคะ แอท เค อาร์ ยู เอ็น ยู ดี ดี วาย นะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชนะคะ